สามไงผมจะหาว่าพี่ตามพวกมันลุม
ตายไหม
อยู่ไหนจ้า
อยู่พุ่มบ้านหนึ่งพี่ ตาย
ตาย
เยี่ยม
เอ็กมันยิงทีละนัดแล้วทำไมมันเข้าดีจังวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บล่วงเลย
เออผมผมเข้าที่หลังพี่แล้วผมยังตายเลยพี่
ตายตาย
ตาย
เริ่มไหนเก้า